กาแฟกับขนมปังทาแยมจ้า ไอ้มาแล้วไอ้มาแล้ว <laughs> ที่พากันออกข้างนอกจ้าเราเลยไปซื้อหนังสือพิมพ์แป๊บหนึ่งจ้า ไอ้ไปซื้อหนังสือพิมพ์แป๊บหนึ่งจ้าเดี๋ยว จะออกไปเดินเล่นข้างนอกนะจ้าเดี๋ยวไปเบิ่งกันจ้าว่า มีหยังน่าสนใจแน่นอนจ้าเนาะ มาแล้วไอ้มาแล้ว ทะเลนี่ยาวยาว ไปหอด ทางเดินขึ้นมาเมื่อกี้นี่จ้ะ หาดยาวยาว ชมทะเล ชมทะเลค่ะทุกคน โอ้ <laughs> โอ้เหนื่อยมาก เดินขึ้น เดินขึ้นเนิน จุดนั่งชมวิวค่ะ แบบไอ้มานางน้ำละ จ้าโอ้ยสวยงาม ทางลงนะจ๊ะ พูนหาดยาวไปหอดพูนจ้ะ ขึ้นมาเมื่อกี้นี้เนาะ <laughs> เขามองหน้าดูดิ โอ้ยอ่ะ นก ไอ้ถุงนก ไปแล้ว มาจ้าทุกคนมากินข้าวนำกันเด้อจ้า นั่งตำบักแตงแล้วจ้า นี่ตำบักแตง กับบักหอยจ้ากับบักหอย กับอันอันนี้ออม ออมไก่เก่าจ้ะออมไก่แต่มื้อเที่ยง แต่มื้อเที่ยงนะจ้ะเนาะมันก็จะกินนี่แหละจ้าเนาะกินเก่านี่แหละ เพิ่นก็ว่าเนาะเพิ่นซิมแล้วมันบ่แซ่บ มันบ่แซ่บจ้า ก็ตำนั่นล่ะเนาะจ้าของนางก็แซ่บของนางล่ะจ้า เพิ่นเลยว่าให้ข้อยบ่มีเงินซื้อกับข้าวหรือว่าบ่มีอิหยังกิน อันเด้อว่าซั่นข้อยค่อยสิกินบักหอยอันนี้ว่าซั่นเลาว่าเนาะ มันว่ามันบ่แซ่บ มันก็คือบักหอยจูบบ้านเฮาล่ะจ้า คือกัน ต่างชาติเขาบ่กินเนาะจ้าเนาะแม่นนางนางก็กินอยู่ บักหอยจูบบ้านเฮานางก็กินแกงอ่อมบักหอยนะจ้า กินข้าวกับหยังกินข้าวกับสุดที่รักเพิ่นว่า จูบบักหอยจวบๆเพิ่นเด้ อันนี้มันก็หน่วยน้อยจ้ะนี่คือจั่งบักหอยทราย บักหอยทรายบ้านเฮานี่ล่ะจ้า
Began to squeeze through them. Ironically, it's a British line. The British had laid hundreds of mines here in the weeks preceding the war. They hadn't marked their position properly, and the whole area had been disturbed by shell fire. Many of the first British tanks destroyed that morning were blown up on British lines.
อ่อมไก่อ่อมไก่ใส่อั่น ฟักทองจ้า แซ่บแซ่บจ้า อ้ายกินข้าวแล้วอ้ายกินกับอั่น พะแนงพะแนงหมูจ้าเฮ็ดพะแนงหมูให้เพิ่น อ้ายกิน น้องได้ตำบักแตง กินกับบักหอยจูบทะเลนี่จ้ามันเหลือ มื้อนั้นนางกินบ่เบิด นางก็เลยเก็บใส่ตู้เย็นไว้จ้าแล้วก็ อ่อมไก่ใส่ฟักทองเก่าแต่มื้อเที่ยงนี่จ้า
We exchanged banter. I think the humour was a bit forced.
ต่างชาติเขาบ่กินเนาะจ้า ต่างชาติเขาบ่กินบักหอยอันนี้มันได้หลายอ่ะ อ้ายว่า โอ้ยซิมเบิ่งแล้วเนาะจ้าเนาะให้ข้อยบ่มีแนวกินกันเด้อว่าซั่น ข้อยค่อยสิกินอันนี้ดอกว่าซั่นว่า <laughs> ข้อยค่อยสิกิน เพื่อความอยู่รอดว่าซั่นว่า เว้ามาแล้วก็อยากหัวเนาะจ้า เราบ่เคยกินนางก็พาเรากิน <laughs> กินไปก็มือเปื้อนไปเนาะจ้าเนาะ โอ้ยเบิ่งส้มตำนางดูล่ะพู้นน่ะจ้า ตำบักแตงจ้าตำบักแตงค่ะเพื่อนๆแซ่บแซ่บจ้า มันใส่บักขามเปียกพร้อม
Under fire from anti-tank guns in this village. Major Bill Close remembers that they dealt with some German guns in the field behind me simply
สุดยอด
But the anti-tank guns were a different matter.
Eight horses to each company, four horses to each wagon team, or sixteen horses.
อื ม
The gunners lay their throaty noise, jingling
แซ่บแซ่บจ้ะ
making noises both ends, and it is always of great concern for those of us who are going to battle.
ตำแตงซอยหอยเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวคลิปนี้นั้นขอจบซ้ำนี้ก่อนนะจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้าได้จ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
And that your fruit should remain, that whatsoever ye shall ask of the Father in my name, he may give it you. These things I command you, that ye love one another.
And fill our hearts with the fire of your love. Amen. On this centenary of the burial of the unknown warrior at Westminster Abbey, we pay tribute to the many millions of men and women who have died on so many battlefields.
Birthplace of the painter Matisse. During the Battle of Mons, General Headquarters was here in the building behind me. As the British Army fell back on the Captain James Jack, a young officer newly appointed to the staff, was sent here to find out what war